มันเป็นยังไงมันร้อนไหม หรือมัน
ไม่ร้อนหนูกินร้อนได้แล้ว ที่จริงหนูกินร้อนร้อนได้แล้วนะ
มันรส มันเปรี้ยวไหม มันเปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวกรอบมาก
อ๋อมันเผ็ดหรือเปล่า
อ่ะ
แล้วแล้วเด็กกินได้ไหม
อ่ะ
มันร้อนจริงๆลูก
อร่อยมาก
ว้าว ของแม่คืออะไร
ความหวังแล้วเนี่ย
แม่มัทฉะ
ความมีถึงจะขวาง
เอานี่
ไม่อยากกินมะเขือเทศ
ถ้า อ่ะอันนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร
ชิเกะ โอ้ย
ที่เก็ต เรา
เขาจะกินผักโชว์นะเห็นไหม
ว้าวอร่อยมากแน่เลย
เด็กๆต้องกินผักใช่ไหมลูก
ถ้ากินผักมันจะเป็นยังไงถ้าเด็กกินผักแล้วจะเป็นยังไง
ไม่เลย
<laughs> มันก็มีประโยชน์แหละมันจะทำให้อะไร
ร่างกายแข็งแรง
แซ่บไหม กินไก่ได้ไหม อันนี้คือสเต็กไก่ทอดใช่ไหม
มันเป็นเขาเป็นข้าวไก่
หรือว่าเป็นข้าวข้าวผัดไข่ข้าวไก่ทอดเฉยๆแต่มัน
ข้าวไก่ทอด
เอออยากเข้ากับมาตรงนี้ก่อน
เอาเอาข้าวไหมล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่รู้แล้ว
เอาข้าว
ตอนนั้น
ไม่กิน
ใส่จาน
หนูสิใส่แม่
ข้าวเออเออ
ถ้าไม่กินก็ใส่จาน
แม่หนูเรียกแม่เวลาหนูเล่นกับเพื่อนน้องหนูพูดอันหน้าเล่นน้ำกันเถอะ
เดี๋ยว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 แม่ทำให้เอาเอาไก่เอาไก่มาใส่ตรงนี้
หา what the say please
โอ้โอ้โอ้ อือฮึ
เพราะ
ดูนี่หนูจะกินผักโชว์อีกรอบหนึ่ง
อ่าอ่า
โอเค วับ
เอานี้คำใหญ่เลย
คำใหญ่เลยใช่ไหม ว้าว
<laughs> ตักคำใหญ่ไม่ได้ ทำไมล่ะ
เอาขอใกล้ๆเลยว้าว อือหือ อร่อยไหมเนี่ย อืมสเต็กครับสเต็ก ข้าวไก่ทอด ถ้าเพื่อนๆอยากทานทำไงคะ
ไม่รู้
เอา
ที่ร้านลุงหยิก
<laughs> ที่ร้านสเต็กลุงหยิกค่ะ
หนูไม่รู้ชื่อร้าน
นี่ไงก็กำลังเล่าไงร้านสเต็กลุงหยิก
ร้านอะไร
อืม หนูเดีย
หนูเรียกขอตัวลาไปก่อน
วันนี้หนูเดียวขอทานข้าวก่อนนะคะแล้วมาเจอกันใหม่นะคะเอาพูดสิ
ตอนนี้หนูหนูเรียกขอทานข้าวก่อนแล้วเจอกันใหม่นะ
บ๊ายบาย